สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาดูวิธีต้มน้ำดอกอัญชัน และเปลี่ยนสีดอกอัญชันจากสีฟ้าให้เป็นสีม่วง วิธีทำไม่ยากไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมน้ำเปล่าแล้วก็ดอกอัญชันค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นดอกอัญชันแห้ง ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็ให้เราตั้งหม้อ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เปิดไฟ ในขั้นตอนนี้ใช้เป็นไฟแรงนะ จากนั้นก็ใส่เป็นดอกอัญชันแห้งลงไปค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ใบเตยลงไปต้มรวมกันเพื่อเพิ่มความหอม ส่วนถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราใช้เป็นไฟแรงนะ จากนั้นก็ให้เราคนไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้ส่วนที่เป็นน้ำดอกอัญชันได้ออกมา ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ต้มมาจนน้ำเดือดประมาณนี้นะคะ เราก็จะคนเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ส่วนของน้ำดอกอัญชันได้ออกมาเยอะ เพราะว่าเราใช้เป็นดอกอัญชันแห้งค่ะ และในขั้นตอนนี้น้ำดอกอัญชันก็เริ่มที่จะออกมาแล้วนะคะ แต่ยังไม่เข้มพอค่ะ เราก็จะต้มต่อไปอีกสักพักนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำดอกอัญชันจนออกมาดีแล้วนะคะ ลักษณะสีดอกอัญชันก็เข้มประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นสีฟ้านะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส แล้วก็ยกออกไปเทผ่านกระชอนตาถี่ค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะเทผ่านกระชอนตาถี่แบบนี้ เพื่อเป็นการกรองเศษฝุ่นต่างๆนะคะ ไม่ให้หลุดลงไปในน้ำดอกอัญชันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำมะนาวมาบีบใส่น้ำดอกอัญชันกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ครึ่งลูก พอบีบน้ำมะนาวลงไปเสร็จจากนั้นก็ให้คนค่ะ จะสังเกตว่าน้ำดอกอัญชันเริ่มที่จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วนะคะ การบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปก็อย่าใส่เยอะเกินไปนะ เพราะว่าจะทำให้น้ำดอกอัญชันมีรสที่เปรี้ยวค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีต้มน้ำดอกอัญชันให้เป็นสีม่วง ในขั้นตอนนี้ก็สามารถนำไปประกอบอาหารหรือว่าจะนำไปทำขนมได้เลยค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีต้มน้ำดอกอัญชันให้เป็นสีม่วง ส่วนใครที่ไม่ต้องการเปลี่ยนเป็นสีม่วง ต้องการให้เป็นสีฟ้าก็ไม่ต้องบีบน้ำมะนาวใส่นะคะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ